สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว รถพ่วงนะครับ เป็นรถพ่วงสำหรับ รถสเกล หนึ่งต่อสิบ นะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ วาย เอ นะครับ เอ้ย วาย อาร์ ใช่ไหม วาย อาร์ ครับ วาย อาร์ ก็เป็นบริษัท ของฮ่องกงนะครับ น่าจะเป็นบริษัทของ อาร์ ซี Mart นะครับ วาย อาร์ นี้เนี่ยก็ วัสดุ จะเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะ ทำสีดำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีช่วงล่างเป็นแหนบนะครับ มีแหนบอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ชั้นเลยนะครับ สงสัยจะ แบบบรรทุกหนักจัดนะ แต่ว่าผมว่าไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าเขาใส่มาก็สวยดีนะครับ คือแหนบดูเยอะๆ มองด้านข้างก็จะสวยนะครับ แล้วก็มีล้อมาให้ด้วยนะครับ ล้อแล้วก็ยางมัทเลนนะครับ ล้อขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ ล้อดุมล้อแล้วก็น็อตต่างๆนะครับ มีมาให้เรียบร้อยนี้เรายังไม่ได้ประกอบนะครับ แต่ว่าเอามารีวิวก่อนนะครับ ก็อันนี้เนี่ยความยาวคือ สามสิบ นะครับ สามสิบ เซน แล้วก็ความความกว้างก็คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ความสูง สิบ เซนติเมตรนะครับ มีบังโคลนตรงนี้นะครับ สีดำเรียบร้อย แล้วก็มีตัว ยึดเอาไว้ยึดหัวลากนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในกล่องเขาก็มี ตัวสติกเกอร์ วาย อาร์ ให้มาด้วยนะครับ สองแผ่น เล็กกับใหญ่นะครับ ก็สำหรับท่านที่ชอบแต่งรถแล้วก็ถ่ายรูปเหมือนแบบว่าไปแคมปิ้งนะครับ หรือว่าจริงๆก็เอาไปเล่นได้นะครับ ก็ ก็สามารถที่จะ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบ แล้วก็อันนี้ผมว่าถ้าเกิดใส่มอเตอร์ไซค์หรือว่าใส่พวกสัมภาระต่างๆ แล้วก็ลากไปแล้วก็ถ่ายรูปมันก็จะดูสวยงามนะครับ เป็นสเกลนะครับ นี้ก็รหัสของมันก็คือ วาย เอ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับ ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ของ วาย อาร์ นะครับ รถพ่วง โลหะนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ มีความสวยงามนะครับ ลงตัวพอดีพอดีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม หก จริงๆ เรามี หก ช่องทางนะครับ หก ช่องทางของเรานะครับเรามี Facebook นะครับ YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ แล้วก็มี Facebook อีกอันนึงชื่อ RC Scale ไม่ใช่ อาร์ ซี โฟร์ ดับเบิลยู นะครับ อาร์ ซี โฟร์ ดับเบิลยู Thailand นะครับ อันนี้ก็มีและมีตั้งนานแล้วแต่ว่าลืมบอกนะครับ เพราะว่าแปลว่าตอนนี้เรามี หก ช่องทางนะครับ แต่ว่า เอาพูดง่ายๆครับ คือ ห้า ช่องทางแรกเนี่ย ก็คือ Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee เนี่ยทั้งห้า ทั้ง ห้า อันเนี่ย ก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ เวลาดูสินค้านะครับ ก็เข้าไปดูได้ใน ในเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็จะมีแปลไว้ให้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าชอบเออสินค้า ชิ้นไหนเนี่ยก็ไลน์มาถามนะครับ หรือว่า inbox มาใน Facebook ก็ได้นะครับ เพราะว่าในตัวเว็บไซต์เนี่ยมันซื้อขายไม่ได้นะครับ อาจจะมีตะกงตะกร้ามันเป็นระบบไว้แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ซื้อขายทั้งนั้นนะครับ ก็ไลน์มานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามีของเราก็จะส่งรูปไปแล้วก็โอนเงินมานะครับ แล้วจะส่งของไปให้นะครับ ก็สวัสดีครับ ผมเอนะครับ สวัสดีครับ